สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟก็มีโอกาสขับตัว Next Gen นะครับ Ranger Wildtrak เป็นตัว หก speed นะครับ มาส่งลูกค้าที่ต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับ ก็ แต่คันนี้ที่เรามาทำคลิปเนี้ยเพราะคันนี้ไม่เหมือนคันเดิมที่เคยทำไป เพราะว่าคันนี้มีการเปลี่ยนล้อนะครับ ก็เลยจะมาให้ดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับอ่าตามระยะทางที่เราวิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปสรุปกันนะครับอ่าเดี๋ยวก๊อฟให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะ ก๊อฟวิ่งมานะครับ เห็นไหมเอ่ยอ่ะก๊อฟวิ่งมาทั้งทั้งหมดนะครับสองร้อยเก้าโลนะครับจะสองร้อยสิบโลแล้วนะครับระยะเวลาสองชั่วโมงกว่านะครับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ สิบสามจุดเจ็ด นะครับอ่า สิบสามจุดเจ็ด นะ ก็ระยะทางที่เราจะไปนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงที่หมายนะครับอันนี้คือเราปักในเมืองเนาะก็อีกประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับอีก แปดชั่วโมงนะครับ ผมเติมน้ำมันมาเนี่ยนะครับทั้งหมด สองพัน บาท นะครับเราจะมาดู ว่าจะไปได้ถึงไหนเพราะว่ารถคันนี้นะครับเปลี่ยนล้อ เป็นแม็กแต่งอ่าเป็นยาง เอ ที นะครับแล้วก็มาดูกัน ว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับกินน้ำมันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อครับ อ่าก็ทริปนี้นะครับก็ มาถึงแล้วนะครับที่พักยังไม่ถึงบ้านลูกค้านะลูกค้าเลิกรับพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวก็ขับต่อไปอีกนิดไม่กี่โลนะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะจบคลิปที่ที่นี่เลยนะครับที่พักคืนนี้วิ่งมานะครับเจ็ดร้อยหกสิบสองโลนะครับสิบชั่วโมงกว่า อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ สิบสามจุดสาม นะครับทริปนี้วิ่งเร็วกว่าทริปก่อนนะครับวิ่งเร็วกว่าทริปก่อนนะครับเพราะขับมาเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงเนาะที่สตาร์ทรถนะครับ ขับมาเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับแล้วก็ทริปเนี้ย รถคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเปลี่ยนล้อนะครับเป็นล้อสิบแปด นะยาง เอ ที ก็เรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า มีมีมากกว่า อ่ามีมากกว่าตัวก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไร แม็กแต่งนะครับตัวนี้นะมีน้ำหนักมากกว่าแม็กเดิมนะครับแล้วก็ ยางนะครับมีขนาด ยางที่มีน้ำหนักมากกว่านะครับ ก็ให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อ เป็นการตัดสินใจนะครับสำหรับลูกค้าที่แต่ละท่านที่ต้องการที่จะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับหรือว่าใช้ยางเดิมนะครับ ยังไงนะครับสนใจฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟทิ้งไว้ให้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ